สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ยานินะครับ เดินทางมาจากกาลยาเพื่อที่จะแวะมาหาผม นะครับดังนั้นเนี่ยผมเตรียมอุปกรณ์เตรียม งานที่เป็นไม้ไผ่ให้กับ ยานี่ด้วยนะครับนี่มันจะมีไม้กวาดจากไม้ไผ่นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็แล้วมีคนหนึ่งนะ Happy Friday ใช่ไหม
ใช่ครับ
Happy Friday นะครับ ก็มานี่นะครับ เก้าอี้นะ2ตัว ให้คนละตัวเลยนะ แล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ายานี่อยู่ไหนแล้วนะ สวัสดีครับ ยานี่ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Happy Friday โอ้โหทำไมต้อง Happy Friday ครับเนี่ย
อ๋อพอดีว่าตามตั้งตามชื่อครับผม
ตามชื่อเนาะชื่อ
ครับผม
Friday เหรอ
คือถ้าเป็นภาษาไทยก็สุขครับผม
อะไรนะ
สุข
สุกเนาะอ๋อชื่อสุก
เออ ครับผม
อ๋อโอเคโอเค แล้วตอนนี้ทำกระท่อมหรือยัง
ทำแล้ว
ทำแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
งั้นเดี๋ยวสงสัยต้องมีไม้กวาดด้วยอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะให้ไม้กวาดคนละอันเลยนะ แล้วก็วันนี้
วันนี้เอาของมาฝากนะ
โอ้ขอบคุณมากเลย แต่ผมโอเค ขอบคุณมากนะนี่โอ้รับอะโวคาโดจากพี่นิวนะยานี่ของเรานะ
ครับผม
ยานี่เอาสาเอามาให้โอ้หลายลูกเลยขอบคุณนะนิวนะ
ครับ
ครับ แต่ผมก็มีของให้เหมือนกัน นี่ ตัวนี้นะฮะเก้าอี้ให้ อันนี้ให้ยานี่นะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
หนึ่งอันแล้วก็ไม้กวาดยานี่ด้วยนะ
โอ้โหนี่เดี๋ยวไปกวาดที่กระท่อมพอดีเลยขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมีของ Happy Friday ด้วย
ครับผม
นะโอ้ยแมว นะครับนี่ของฝากนะ
ขอบคุณครับผม
ครับ เดี๋ยวยังมีไม้กวาดด้วยนะ ครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นไม้กวาดเนาะก็นี่ให้ช่อง Happy Friday ด้วยนะ
ครับผม
ครับ ก็เราเจอกันครั้งแรกนะครับ แต่
ใช่ครับผม
เราก็ให้เขานะครับ
ขอบคุณครับ
นะ นี่ฮะเดี๋ยวเรา
ไม้กวาดนี่ก็ทำมาจากตอกนะ
ใช่
ไม้ไผ่หมดเลยนะ
ไม้ไผ่หมดเลยครับผม
สวยงาม
สวยงามนะครับ
ครับ
แข็งแรงนะเนี่ย
ใช้ทนด้วยนะ
น่าจะทนนะ
แต่ตัวนี้ไม่ได้แช่กันมอดแต่ว่าถ้าเราจับมันทุกวันเนี่ย มอดมันก็จะไม่กินละ คือมอดมันหนีเองเพราะว่าเราจับขยับมัน
อ๋อ ใช่ใช่
ถ้ามันนิ่งๆเมื่อไหร่ปุ๊บโดนเจาะแน่ๆนะแต่ว่าตัวนี้แช่น้ำยา
ใช้น้ำยา
นะครับอันนี้กันมอดแล้วนะครับ
โอเค
คือ เดี๋ยวผมจะหาเวลาที่จะไปบ้านยานิแล้วก็ Happy Friday ด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ยุ่งๆอยู่กับงานประจำที่ผมทำด้วยนะครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปเดินป่าเนาะ เพราะว่าคือช่วงนี้งานมันเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็ขอบคุณนะที่แบบที่แวะมาหากันนะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ดีใจมากนะตอนแรกนึกว่าจะมานอน
ไม่ได้นอนเพราะต้องรีบกลับไป
อ๋อ
เพราะว่ามาหลายวันแล้ว
หลายวันแล้ว
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวรอ โอกาสหน้านะเดี๋ยวจะได้วางแผนยังไง
ได้ผมอุตส่าห์เตรียมกับข้าวกับปลาว่าถ้ามานอนเนี่ยผมจะพาไปนอนที่กระท่อมผมนะ
ครับ
มันอยู่บนดอยสูงเลยแล้วก็มีต้นตองตึงเต็มเลย
ครับเดี๋ยวยังไงรอให้นะเนาะเดี๋ยวจะได้วางแผนจะได้คุยกันอีกรอบ
ได้ ครับแต่ว่าก่อนจะมาผมอาจจะต้องไปหาก่อน ต้องวางแผนไปหาก่อน
ต้องไปแน่นอนครับเดี๋ยวพาไปป่า
ได้เลยมีจริงๆมี FC มีพี่ๆหลายคนทักมาบอกว่าเนี่ยเมื่อไหร่ดอยเมเตอร์ยานิเดอะเชฟวิทเมื่อไหร่จะรวมกันกับ WICHAI NIYOM เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดี เดี๋ยวเราจะหาเวลาเนาะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า
แล้วก็รวมกับ Happy Friday ด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว เราตัวกันแล้วไปป่านั่นดีกว่าป่าจะใหญ่กว่า
ที่กัลยาเหรอ
ใช่
โอเคโอเคได้เลย เนาะ
โอเคนะ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณทุกเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามพี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันจริงๆขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย